สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องไนท์สวีเดนนะคะ วันนี้ไนท์ก็มาดูสะเดาป่ากัน ไปติดตามชมกันเลยค่ะ นี่บรรยากาศป่า ที่ไนท์มาเก็บกลูบอสนะ ไอ้ผักหญ้าเอ็นยืด ไอ้นี่เขาเรียกอะไร ผักกูดวาราบิเหรอ ไนท์ไม่กล้าเก็บกิน <laughs> ช่องแม่ขวัญเก็บกิน นี่ วาราบิ นะ นี่ไง เห็นสะเดา นี่นะคะ สะเดาฝรั่ง โอ้โห ยอดกำลังอวบเลย ต้นจะเกลี้ยงๆ แบบนี้ แล้วมันจะมีกาบนะ ตามที่เหมือนกับไอ้กิ่งเนี่ย มันจะมีเหมือนกับรอยขีดอะ โอ้ย นี่ อ่อนๆ เลยค่ะ สะเดาฝรั่ง รสชาติเป็นยาระบายอย่างดีนะคะเนี่ย นี่ ยอดกำลังงามเลยอะ Aspträd. นี่ผักติ้วฝรั่งนะครับ ผักติ้วฝรั่ง อุ้ย นี่หญ้าอะไรไม่รู้ติด มันเหมือนกับเกี่ยวเสื้อ ผักติ้วรสชาติจะเปรี้ยวๆ นี่ยอดอวบๆ เลยนะครับ กินสดอร่อยนะ กินกับส้มตำอะ เอาไปใส่แกงส้มก็อร่อย ผักติ้ว อันนี้ผักกูด โอ้ ดูสิ วาราบิ ผักกูด เขาเรียกอะไร สามง่ามเหรอ อวบมากเลย โอ้โห แต่นั้นไม่กล้ากินนะ เพราะว่าช่องมาดามบ้านนาเห็นแกกินแล้วแกแพ้รู้สึกว่า แต่ช่องแม่ฝันนะกินผักกูดญี่ปุ่นวาราบิ อวบมากเลย ด้วย โอ้โห อยากจะลองแต่ไม่กล้า ตามหาสะเดากันอีกนิดค่ะ นี่บรรยากาศ ไอ้นี่ก็ใช่นะ นี่สะเดา โอ้ย นี่ เนี่ยมันจะมีแบบว่า เขาเรียกอะไร เป็นเส้น เป็นเส้น เป็นจุด เป็นจุดอ่ะ ที่ก้านอ่ะ นี่ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่หมดเลยเนี่ย ดูลำต้นมันเนี่ย มันจะเป็นแบบเลื่อมๆ <laughs> เดี๋ยว มุดป่ะ สะเดาฝรั่ง อันนี้จุดดำเห็นชัดเลยนะคะเนี่ย สะเดา นี่ยอดอ่อนๆ โอ้ย โอ้ย นี่แบบนี้ยอดอ่อนๆ เลย อ๋อ อันนี้ตรงนี้ก็ใช่หมดเลย แปลว่า นี่อ่อน อ่อนเกิน อ๋อ อีกแบบหนึ่งมันจะมีคล้ายๆกัน ต้นนั้นไม่ใช่นะ ไปดูชัดๆกัน โอ้ย โอ้ย ตก อ๋อ อันนี้ก็ใช่หรือเปล่า อันนี้ก็ใช่นะ นี่ แต่อีกต้นหนึ่งต้นนั้นนะ ไม่ใช่นี่ แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ ดู กับแบบที่ใช่ มันต่างเลยนะ ลักษณะใบจะไม่เหมือนกันเลยนะ อันเนี้ยใช่ อันเนี้ยไม่ใช่ ลักษณะใบจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าต้นอ่ะ มันจะลักษณะจะคล้ายๆกันต้นอ่ะ ต้นลักษณะคล้ายกัน แต่ว่าใบจะไม่เหมือนกัน อันนี้สะเดาฝรั่งกินได้ อันนี้ไม่ใช่ เนี่ย ดูลำต้นดิ อันนี้แบบนี้กินได้ แล้วก็แบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบนี้กินไม่ได้ แบบนี้กินได้ ถ้าสังเกตลำต้นแล้วจะเหมือนกันเลยนะ อันเนี้ย โอ๊ย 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 บุกป่า อันนี้กินได้ชัวร์ สะเดาฝรั่งค่ะ เป็นยาระบาย <laughs> เป็นยาระบาย กินน้อยเป็นยาระบาย กินเยอะเป็นยาถ่ายนะคะ แล้วนี่มันจะมีกาบ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ นี่เขาเรียกอะไร กาบเหรอ กาบเนี่ย ตรงเนี้ย ลมแรงมากเลย นี่ โอ้ย ในสุดก็หาเจอ โอ้ย อันนี้ก็ใช่ แต่ว่า อันนั้นก็ <laughs> ให้บุกป่าก่อนนะ วันนี้ก็ได้มาเท่านี้ น่าจะพอแล้ว ค่อยมาเก็บใหม่ สะเดาฝรั่งเอาไปลวกแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะครับเนี่ย นี่ มีเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเอาเก็บ ใช่หมดเลยเนี่ย อันนี้ก็ใช่นะ นี่ ต้นเล็กๆเยอะแยะเลย ว่าจะไม่เก็บนะ เก็บสักหน่อย โอ้ย เฮ้ย นี่เพิ่งขึ้น ดูฝน ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้วนี่ มืดฝนมาแล้ว ตอนนี้ก็เดินกลับก่อนนะคะ เดินไปเอารถ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ <laughs> มืดฝนมาแล้ว เก็บสะเดาฝรั่งกันค่ะ วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไนท์สวีเดนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ วันนี้ได้สะเดามา เอาลวกแล้วก็ใส่ในแช่ฟรีซ แล้วก็ผักติ้วฝรั่ง